ณะที่ตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะหน่วยงานด้านความมั่นคงภายในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ก็ยังคงยกระดับความปลอดภัยเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงไม่ให้เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงตำรวจเสียชีวิตที่จังหวัดปัตตานี เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นวันสุดท้ายของคดีตากใบพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกองพลเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงความปลอดภัยตามด่านตรวจรวมถึงจุดตรวจต่างๆพร้อมกับเจ้าหน้าที่ป้องกันชายแดนในพื้นที่อำเภอตากใบและอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสทั้งตามแนวชายแดนเขตรอยต่อทางบกและทางน้ำเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในความมั่นคงปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ หลังจากมีกระแสข่าวและมีความพยายามเข้ามาก่อเหตุก่อกวนสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายในพื้นที่ แม่ทัพภาคที่ 4 ได้กำชับต่อเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายให้ตรึงเข้มมาตรการในการดูแลพื้นที่อย่างเข้มงวดรู้ทันเหตุและตื่นตัวในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ
ที่เรามีความพร้อมเนี่ยเขาก็ไม่ก่อเหตุ แต่เขาจะหาโอกาสช่วงที่ เราได้พลั้งเผลอหรือผ่อนคลาย หรือมาตรการรักษาความปลอดภัยเราไม่เข้มงวด นั้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องบริหารจัดการกำลังพล ที่มีอยู่เนี่ย ผู้ปฏิบัติงานและปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ขอให้มีความพร้อมจริงๆ
เมื่อค่ำวันนี้ยังเกิดเหตุการณ์มีร้อยตำรวจตรีอดิศักดิ์บือราเฮงรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองปัตตานีถูกยิงเสียชีวิตนะครับหลังจากไปละหมาดที่มัสยิดนูรุนฮิดายะหมู่ 2 บ้านคลองมานิงอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีซึ่งผู้ก่อเหตุได้ไปดักซุ่มด้านหลังมัสยิดอาศัยช่วงที่ผู้ตายเนี่ยกำลังขึ้นรถจักรยานยนต์เดินทางกลับเข้าบ้านแล้วก็ไปยิงใส่แม้ผู้ตายเนี่ยพยายามจะวิ่งหนีแต่ผู้ก่อเหตุวิ่งตามแล้วก็ไปยิงจนเสียชีวิตทำให้ผู้ที่เข้าร่วมละหมาดแตกตื่นแล้วก็ตกใจแล้วก็อาศัยช่วงชุลมุนเนี่ยหลบหนีไป ส่วนประเด็นแล้วก็สาเหตุเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนแล้วก็สืบสวนเบื้องต้นให้น้ำหนักไปเรื่องของการสร้างสถานการณ์ก่อนที่จะครบรอบ 20 ปีคดีตากใบและอีกไม่กี่ชั่วโมงที่คดีจะหมดอายุความนะครับ
และชวนย้อนกลับไปช่วงบรรยากาศนับถอยหลังคดีตากใบหมดอายุความจัดขึ้นที่ปัตตานีอาร์ตสเปซเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะมีครอบครัวผู้สูญเสียนักกิจกรรมนักวิชาการนักกฎหมายรวมถึงชาวบ้านเข้าร่วมกิจกรรมนี้เป็นจำนวนมาก โดยนักสันติวิธีเห็นว่าคดีที่ถูกปล่อยให้หมดอายุความโดยไม่สามารถนำตัวคนผิดมาลงโทษได้แม้จะสร้างความผิดหวังให้หลายคนต่อกระบวนการยุติธรรมแต่โดยส่วนตัวเห็นว่าการที่ศาลจังหวัดนราธิวาสประทับรับฟ้องและออกหมายจับเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของศาลที่จะคงกระบวนการยุติธรรมไว้ในคดีสำคัญซึ่งควรมีคนรับผิดชอบ นักสันติวิธียังเห็นว่าภาพลักษณ์ของกระบวนการยุติธรรมไทยที่ถูกมองในทางลบจากนานาประเทศในกรณีตากใบอาจทำให้หลายฝ่ายต้องทบทวนการแก้ไขกฎหมายโดยเฉพาะในความผิดที่รัฐทำให้ประชาชนเสียชีวิตจำนวนมาก เช่นเดียวกับที่เคยมีความพยายามแก้ไขกฎหมายทุจริตคอร์รัปชันไม่ให้มีอายุความและเห็นว่าการไม่แสดงความจริงใจของรัฐก็อาจได้รับผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือและอาจจะเห็นผลในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
การที่ศาลประทับรับฟ้อง และผมคิดว่า ผู้พิพากษาที่ก็คงตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับกระบวนการยุติธรรมในภาพรวมทั้งหมด นะครับ เพราะว่า มันจะเห็นได้ว่าเหตุการณ์ใหญ่ขนาดนี้มีผลกระทบมีคนเสียชีวิตเกือบ100 คนเนี่ยแต่ไม่สามารถหาผู้กระทำความผิดได้เลยเนี่ยเป็นเรื่องซึ่ง ผมคิดว่าในประชาคมระหว่างประเทศเนี่ยเป็นคำถามที่ ใหญ่มาก